ข้าคือจอมวายร้ายผู้ยิ่งใหญ่ตอนที่ 169
คำเตือน ช่องนี้อาจมีเนื้อหาที่กล่าวอาจจะพากย์แบบล่อแหลมบ้าง ถ้าชอบก็กดปุ่มใต้คลิปด้วยนะครับ กดถูกใจนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ ใครกดแล้วขอให้เจอเนื้อคู่ ขอให้มีความรัก ขอให้ร่ำรวย
ตันเถียนก็คือกลไกแห่งชีวิตของผู้ฝึกเต๋าและยังเป็นรากฐานของทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับนักพจน์เต๋าและมันถูกเปลี่ยนแปลงด้วยพลังทางจิตวิญญาณและแก่นพลังศักดิ์สิทธิ์ ท่านอาจารย์ฉันหัวทุบเกินไปหรือเปล่านี่ก็เข้าวันที่3แล้วนะคะแต่ฉันยังไม่สามารถเปิดทะเลวิญญาณได้เลยค่ะ การฝึกตนมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายขนาดนั้นหรอกนะมีตั้งกี่คนที่ดับความฝันลงเพราะขั้นตอนนี้อัจฉริยะทุกคนก็ไม่ได้เป็นเหมือนกับนายน้อยหรอกนะ แต่เจ้าน่ะไม่ต้องกังวลอะไรไปมากหรอกจากความเร็วของเจ้าในตอนนี้อย่างช้าทะเลแห่งจิตวิญญาณของเจ้าก็จะเปิดภายใน1 เดือนนั่นแหละ แต่ว่ารัวอินกินน้ำยามาริกของคุณชายไปตั้งเยอะแล้วนะคะเสียทรัพยากรไปตั้งมากมายแล้วด้วย เป็นอะไรไป กังวลเรื่องแบบนี้เองงั้นเหรอ เอ๊ะคุณชาย มันก็แค่ยามาริตข้ายังมีเหลืออยู่อีกมากมาย เจ้าไม่จำเป็นจะต้องกังวลก็แค่ตั้งใจฝึกให้ดีก็พอแล้ว ว้าว ถ้าหากเจ้าประพฤติตัวดีๆติดตามคุณชายเจ้าไม่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องแบบนี้หรอกนะ นี่มันเยอะมาก มหาศาลจริงๆตอนนี้เรารู้สึกว่าเหมือนกับว่าเราถูกเลี้ยงดูอยู่เลยแฮะ คุณชายรัวอินขอถามอะไรได้หรือเปล่า ท่านใช้เวลาแค่ไหนในการเปิดทะเลแห่งจิตวิญญาณกันเหรอคะ เหมือนว่าข้าจะเปิดได้ตั้งแต่เกิดแล้วนะ ตอนนั้นมันก็เป็นรูปเป็นร่างแล้ว บอสก็คือบอสแล้วนะนี่เขาคืออัจฉริยะตัวบั๊กโคตรโคตร จริงสิ แม่นางเซียว เจ้าน่าจะติดตามอาจารย์ของเจ้าไปที่วังเต๋าเทียนเซียนเพื่อฝึกฝนก็ได้นะ ที่นั่นจะมีผู้อาวุโสมากมายคอยชี้แนะเจ้า เจ้าจะได้มีเพื่อนมากพอที่ช่วยฝึกฝนกันได้นั่นคงจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้ามากเลยล่ะ วังเต๋าเทียนเซียนงั้นเหรอ และถ้าอย่างนั้นคุณชายล่ะคะ พวกจะแยกกันแล้วเหรอคะ ข้าต้องกลับไปที่สำนักเจินเซียนนะเจ้าเองก็ตั้งใจฝึกฝนล่ะอย่าทำให้ข้าผิดหวัง ค่ะ สำนักเจินเซียน นี่เจ้าได้ข่าวมาแล้วหรือเปล่าเห็นว่าตอนนี้นายน้อยกูช้างเกิดกลับมาแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นแบบนี้สำนักของเราก็ต้องจัดอันดับศิษย์ชั้นนำใหม่แล้วนะสินะ นายน้อยช้างเกินนี่สุดยอดไปเลยนะโชคดีจริงๆที่พวกเราได้อยู่สถาบันเดียวกับเขา นั่นนะสิแต่น่าเสียดายที่เฉินโยพี่น้องที่ดีที่สุดของข้าถูกจือหยางเทียนจินสังหารในตอนที่เข้าล้อมจือหยางเทียนจิน ช่างเป็นคนที่น่ากลัวมาก แม้แต่ตระกูลใหญ่อย่างตระกูลจือก็ยังถูกเขาทำลายจนสิ้นซาก ว่ายังไง ตอนนี้ท่านยังคิดว่าตัวท่านเองเป็นคู่ต่อสู้ที่ทัดเทียมกับเขาอยู่อีกหรือเปล่า การฝึกฝนวิถีเซียน มันก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่ต่อสู้กันเนี่ยนะ ห้องพักของเย่หมิงคง เท่าที่ข้าจำได้ หอสวรรค์นาทีน่าจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ แม้ว่าชีวิตในตอนนี้กับชีวิตก่อนจะแตกต่างกันอยู่บ้าง แต่เรื่องนี้ไม่ผิดแน่ และข้าก็จำได้ด้วย ว่ากองกำลังที่อยู่ใกล้เคียงนี้ มันจะมีลั่วเซี่ยตงเซียน สำนักโบราณกระบี่ และก็สำนักส้นสุย เรียนฟาบาท นายน้อยกูช้างเกิมาขอพบเจ้าค่ะ หืม นี่เจ้ามาได้ยังไง อ้าว ทำไมถามแบบนั้นกันล่ะ กว่าข้าจะมีเวลามาหาภรรยาของข้าได้ นี่มันไม่ง่ายเลยนะ ข้าจะมาหาไม่ได้หรอ เดี๋ยวก่อนนะ พวกเรายังไม่ได้แต่งงานกันซะหน่อย ข้าไม่อนุญาตให้เจ้าเข้ามาในห้องนอนของข้าแบบนี้ ข้านั้นต้องต่อสู้กับตระกูลจือมากมาย นี่เจ้าไม่สนใจข้าเลยสินะ หมิงคง ข้าเกือบจะตายอย่างอเนจอนาถด้วยน้ำมือของกองทัพตระกูลจือที่ทรงพลังนั่นแล้วเนี่ย และตอนนี้แม้แต่ในห้องของเจ้า เจ้าก็ยังไม่ให้ข้าเข้าอีกงั้นหรอ ที่ตายจนเกือบทั้งหมด นั่นมันตระกูลจือไม่ใช่หรือไง ข้าไม่เชื่อคำพูดของเจ้าหรอกนะ ก็ได้ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าไปล่ะ จากนี้ไปข้าจะไม่มาหาเจ้าอีกแล้ว เฮ้ ไม่ได้นะ เฮ้อ นั่นก็ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นข้าทำอะไรได้บ้างกันล่ะ ว่ามาสิ เจ้ามาหาข้าถึงที่นี่ทำไมกัน นั่นก็เพราะว่าข้าคิดถึงเจ้า อ้าว ก็นับว่าเป็นข้ออ้างที่ฉลาดอยู่นะ ครั้งนี้ไม่ใช่ข้ออ้างซะหน่อย แปลว่าที่ผ่านมาข้ออ้างทั้งหมดเลยใช่ไหม เอ๊ะ ทั้งหมดนี้คือของขวัญสำหรับการมั่นของเจ้า เป็นไง ชอบหรือเปล่า ทั้งหมดนี้เจ้าได้มาจากการต่อสู้อย่างนั้นเหรอ บางอย่างเนี่ย ต่อให้เป็นราชวงศ์อูซวงของข้าก็ใช่ว่าจะนำออกมาได้ง่ายๆหรอกนะ กูช้างเกอในตอนนี้เขาได้เปลี่ยนไปแล้วจริงๆด้วย อย่างน้อยในชีวิตก่อนของเขา เขาก็ไม่เคยคิดจะทำอะไรแบบนี้เลย เห็นเจ้าชอบข้าก็ดีใจแล้วล่ะ ของพวกนี้น่ะข้าใช้เวลาตั้งนานเพื่อเลือกมันมาให้เจ้าเชียวนะ เหมิงคง เจ้าบอกข้ามาตามตรงเถอะนะ ช่วงที่พวกเราไม่ได้เจอกันเนี่ย เจ้าคิดถึงข้าบ้างหรือเปล่า ไม่เลยสักนิด เฮ้อ ปากแข็ง เอ๊ะ นี่เจ้าจะทำอะไรนะ จะว่าไป เมื่อกี้เจ้ากำลังดูอะไรอยู่งั้นเหรอ เรื่องนั้น ตอนแรกข้าก็ว่าจะบอกเจ้าเรื่องนั้นอยู่พอดีเหมือนกัน ช่างเถอะไม่เป็นไร ค่อยเล่าก็ได้ นี่เจ้า ตอนนี้ยังกลางวันแสกๆอยู่เลยนะ คราวนี้ที่ข้ามาหาเจ้า ข้าไม่ได้โกหกหรอกนะ ข้าคิดถึงเจ้าจริงๆ คราวนี้เจ้าก็พูดได้แล้วนะ เทือกเขาเทียนซวน มันเป็นสถานที่ที่มีอาวุธสวรรค์ทั้งเจ็ดของหอสวรรค์อัฐิอยู่งั้นเหรอ ข้าได้อ่านตำราโบราณมาแล้วหลายเล่ม จนในที่สุดก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ที่ถือกำเนิดหอสวรรค์หัตถีได้ ไอเหลี่ยมนี่มันเจ๋งจริงๆเลยนะขอรับดูสิ ไม่เหนื่อยเลยสักนิด ใช้แรงผู้หญิงชัดๆ มิงคงเหนื่อยอยู่คนเดียว เหงื่อแตกพลักๆ <laughs> ว่ากันว่าหลังจากรวบรวมอาวุธสวรรค์ทั้งเจ็ดได้แล้ว จะสามารถเปิดความลับแห่งวังเซียนได้ ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงแท้แค่ไหน เอ๊ะ นี่มันขวดสวรรค์หัตถีกับโถสวรรค์หัตถี ข้ายกให้เจ้า เจ้าจะยกให้ข้าทำไมกัน เจ้ากำลังรวบรวมพวกมันอยู่ไม่ใช่หรือไง ข้าเองก็ใช้พวกมันไม่ได้ สู้ให้เจ้าไม่ดีกว่างั้นเหรอ ข้าไม่ได้อยากได้พวกมันหรอกนะ แล้วข้าก็ใช้งานมันไม่ได้ด้วย ถ้าอย่างนั้นเจ้าจะรวบรวม เอ๊ะ โอ้ ที่แท้เจ้าก็ช่วยข้ารวบรวมเองสินะ นี่เจ้าจะเอาใจใส่ข้าเกินไปแล้วมั้ง ฮ่า นี่ข้าต้องรู้สึกยังไงดีกันล่ะเนี่ย เจ้านี่มันแสดงละครเก่งจริงๆ <laughs> แต่เจ้าน่ารักมากเลยนะ
ร้านค้าระบบอาวุธสวรรค์หัตถีไม่พบข้อมูล ท่านจะต้องรวบรวมอาวุธวิเศษประเภทนี้และไม่สามารถหาซื้อได้
นอกจากรางวัลของระบบแล้วเป็นไปไม่ได้เลยสินะที่จะซื้ออาวุธวิเศษ หรือว่าวัตถุวิญญาณกลุ่มเดียวกันทุกประเภท นี่เจ้ากำลังทำอะไรอยู่นะ ไงบ้าง สู้กับตระกูลจือเสร็จแล้วเหรอ ได้อะไรมาเยอะหรือเปล่า ก็ได้มานิดหน่อย เจ้าได้ไปหาท่านพี่หมิงคงมาแล้วเหรอ ได้ยินว่านางบอกว่าเจ้าได้ของดีๆกลับมาเพียบเลยนี่นา ดีจังเลยนะ มีอะไรก็พูดมาได้แล้ว ก็ไม่มีอะไรหรอก ข้าก็แค่แวะมาดูเจ้าหน่อยว่าเป็นอะไรหรือเปล่า อยากได้สมบัติที่ข้าได้มางั้นเหรอ เปล่านะ นี่เจ้าเห็นข้าเป็นคนยังไงกันเนี่ย ที่ข้ามาหาเจ้าถึงที่นี่ เป็นเพราะว่าข้านั้น เป็น ห่วง ว่าไง อยากได้ไหม อยากได้สิ รับมันไว้แล้วรีบไปซะ ได้เลยไม่มีปัญหา รักนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บพี่ชายสุดที่รักของข้า เฮ้อนางเด็กนี่ และคำว่าจุ๊บจุ๊บอะไรนั่นนี่นางได้มาจากไหนกัน ได้ยินแล้วรู้สึกขนลุกชะมัด ภาพได้ตัดมาที่สำนักส้นสุย ที่นี่คือสำนักส้นสุยงั้นเหรอ แต่ว่านะถ้าจะเรียกให้ถูกต้องมันคือสำนักเซินสุยต่างหากแต่ว่าจะเรียกว่าเซินสุยเซินสุยเซินสุยก็แล้วแต่เจ้าก็แล้วกันข้ารู้ว่าแอดพูดลำบากแอดสำเนียงใต้พูดก็ไม่ค่อยชัด ที่นี่เป็นกองกำลังที่แข็งแกร่งที่สุดในรัศมีหมื่นไมล์นี้นับจากนี้ไปเจ้าจะสามารถรับมรดกในการฝึกตนของข้าได้ที่สำนักแห่งนี้ ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวังหรอกนะ ครับข้าเข้าใจแล้ว การฝึกฝนวิถีมารอย่างนั้นเหรอ ช่างหัวมันสิในโลกนี้ถ้าอ่อนแอก็ถือว่าเป็นบาปมีแต่ผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะสามารถมีชีวิตรอดและรอดตายมีชีวิตที่ดีได้ เพราะแบบนี้ จากนี้เป็นต้นไปข้าจะต้องไม่ลังเลถ้าหากว่าข้าจะต้องสังหารฆ่าหรือว่าเผา ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตาม
สนับสนุนค่าแปลขยะแก้เจ็บคอบรูเนต 0826472778 ขอบคุณมากนะขอรับ